สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับลูกศรอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมารู้จักเจ้าตัว Ford Everest Bi Turbo 2.0 Titanium Plus 4 Wheel นะคะ คือรุ่นนี้จะเป็น สำหรับสายลุยเลยนะคะ ใครที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อย ใครที่แบบออกแนวสายแคมปิ้งสายลุยนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเขาหรือลงใต้ขับรถนานๆเนาะบอกเลยว่ารุ่นนี้เหมาะกับทุกท่านมากๆนะคะ รุ่นนี้ เป็นกระจังหน้าคือเขาให้มาแบบโครเมียมนะคะ3ชั้นเลยแบบนี้ แล้วก็ให้เป็นป้ายกรุงเทพด้วยใครที่กำลังมองหาป้ายกรุงเทพเนาะก็คือมีมาให้ สำหรับไฟหน้านะคะให้มาเป็นแบบ LED แล้วก็มีแบบไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย เดินทางไกลเดินทางตอนกลางคืนไฟส่องสว่างชัดแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวล นะ แล้วก็ตัวล้อนะคะคือแบบล้อใหญ่มากๆเลย รุ่นนี้นะคะให้มาเป็นแบบ R20 นะคะ ช่วงล่างก็คือแน่นมากๆ สายลุยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่า เขาจะช่วยรับ กับสภาพถนนได้ทุกสภาพแน่นอน ตัวกระจกเนาะเป็นแบบโครเมียมให้เลยก็คือตกแต่งด้วยวัสดุที่แบบ ตัดกันดูดีมากๆ พร้อมกับไฟเลี้ยวมาให้นะคะ เบ้าจับเป็นสีโครเมียมให้เนาะโอเค และที่สำคัญคือรุ่นนี้เขามีบันไดให้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับ เหยียบขึ้นเนาะ คือถ้าเกิดว่ามีเด็กเล็กนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุก็คือช่วยทุนแรงไปได้เยอะเลยเนาะเพิ่ม safety มาให้ลูกค้านะคะ เรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ เจ้าตัวนี้ โฉมด้านหลังก็คือไฟท้ายมาให้เป็นแบบ LED เช่นเดียวกันเนาะพร้อมโลโก้ฟอร์ดชัดเจนนะคะ Everest เนาะ แล้วก็มีไฟเบรกที่ 3 ให้นะคะ รุ่นนี้ เขามีแบบ เปิดท้ายด้วยมือแบบนี้เลย คือแบบเบาง่ายมากๆนะคะ ด้านหลังก็คือกว้างมากๆเลย ไม่ว่าจะสัมภาระเยอะแค่ไหนเนาะ มีรถเข็นเด็กก็คือวางได้เลยรถครอบครัว สายลุยจริงๆนะคะเผื่อเวลาเราไปแบบแคมปิ้งกันนะคะ เราก็จะแบบวางของค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเนาะโอเคสำหรับใครที่ ไม่รู้ว่าเบาะพับยังไงนะคะ คือเราสามารถกดได้เลยตรงนี้เป็นที่ปรับเบาะให้นะคะ เดี๋ยวเรามากดกันดูดีกว่า นี่เลยค่ะ ก็คือจะขึ้นมาแบบนี้เลย นะคะ นี่ สองด้านแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะพับลงเราก็กดลงได้เลย ก็คือทุ่นแบบช่วย เบาแรงไปได้เยอะเลยนะคะ โอเค สำหรับรุ่นนี้ใครที่แบบจะปิดรถเนาะก็คือผู้หญิงตัวเล็กๆก็คือปิดได้เลยแค่ทุกคนกดปุ่มตรงนี้นะคะ ตัวด้านหลังก็คือจะแบบ พับลง ง่ายมากๆนะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลย เรามาดูด้านในกันดีกว่านะคะ รุ่นนี้ออปชั่นก็ค่อนข้างครบเครื่องนะจ๊ะ ไฟ ในส่วนของตัวด้านในนะคะ ก็คือเป็นเลขไมล์ที่ ส่องสว่างชัดเจนเนาะเราดูได้เลย ต่อมาก็จะเป็นตัวพวงมาลัยรุ่นนี้ให้มาเป็นแบบ Cruise Control Multi Function นะคะ ปรับปิดเสียงและรับสายวางสายก็คือที่พวงมาลัยได้หมดเลยเนาะ มาดูคอนโซลด้านกลางกันดีกว่า รุ่นนี้เป็นจอแสดงผลขนาด 7 นิ้วให้นะคะ มีลูกเล่นให้เยอะเลย ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีที่ เปิด ปิดโหมดนะคะสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนโหมดเป็นแบบขับเคลื่อน 4 ล้อเพื่อที่จะ ลงเขาขึ้นเขาเนาะหรือว่าในสภาพ ที่แบบถนนลุยๆนะคะก็คือเปลี่ยนโหมดได้เลย ภายในตกแต่งด้วยวัสดุสีดำนะคะ เบาะหนังให้ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะให้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังกันดีกว่านะคะ โซนกลางตรงนี้คือกว้างมากๆเลย แล้วก็มีแอร์ให้นะคะ ปรับ ลูกค้าได้เลยเนาะว่าจะปรับระดับไหนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อ คนในครอบครัวโดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น มีแบบสายไฟให้ชาร์จนะคะ อำนวยความสะดวกได้มากทีเดียวนะคะ โอเค สำหรับใครที่มองหารถที่แบบเป็นเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็สำหรับขนของแล้วก็ออกแบบ ที่จะ ไปแบบ สายลุยอย่างนี้เนาะนะคะกำลังมองหารถในราคาค่อนข้างที่จะ ประหยัด เดี๋ยววันนี้เราก็ มาดูรถแล้วก็เก็บไปพิจารณาได้เลยนะคะ ใครที่สนใจก็คือสามารถกดติดตามนะคะ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวยังไงลูกศรมาตอบให้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ